กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของน้องแอน สาวสวยทรงโตสุดเซ็กซี่ประจำหมู่บ้าน ลักษณะภายนอกของน้องแอนเป็นคนที่ร่าเริงและเป็นมิตรต่อคนทั่วไป แต่ว่าในใจลึกๆของน้องแอนนั้น เธอเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงมาก จนผู้ชายในหมู่บ้านตกเป็นเหยื่อของน้องแอนมากมายหลายคนเลยทีเดียว ลุงหวังพ่อของแอนรับรู้เรื่องราวนี้ดี แกรู้ว่าลูกสาวของแกเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูง อยากจะให้แอนปรับปรุงตัวเอง ไม่อยากจะให้แอนเดินทางผิด ลุงหวังแกอยากจะให้ลูกสาวของแกมีผัวเป็นตัวเป็นตน หลายครั้งหลายคราวที่แกเรียกแอนมาอบรมตักเตือน แอน พ่อบอกหลายครั้งแล้วนะลูก ไอ้การทำตัวแบบเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นผลดีเลยอะลูกฮะทำไมแอนยังต้องทำตัวแบบนี้ตลอดอ่ะ เอ๊ะ พ่อนี่อยู่ดีๆก็มาว่าฉันน่ะ ฉันไปทำอะไรผิดอ่ะ อยู่ดีๆพ่อก็ว่าฉันทำตัวไม่ถูกอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้วนะจ๊ะพ่อ ก็ลูกสาวของพ่อ ไปทำตัวอิเล็กเขกขะให้ชาวบ้านเขานินทาอีกแล้วว่า อีไหมร้านค้ามันเล่าให้พ่อฟังเมื่อตอนกลางวันนี่เอง ป้าไหม ป้าไหมเขาว่าอะไรหนูอะพ่อ ก็อีไหมอ่ะมันบอกว่าเห็นแอนน่ะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของไอ้สันน่ะ จริงหรือเปล่าลูก ก็จริงอ่ะ ก็ตอนนั้นน่ะแอนจะไปตลาด พอดีว่าพี่สันขับรถผ่านมา แอนก็เลยขอติดรถเข้าไปนี่จ้ะพ่อ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอ่ะ อืมถ้ามันเป็นแค่นั้นน่ะ พ่อก็ไม่ว่าอะไรหรอก อีไหมอ่ะมันบอกว่าแอนน่ะ นั่งชิดติดกับไอ้สันเลย แหมหน้าอกหน้าใจเบียดแผ่นหลังไอ้สัน ไอ้สันนี่ยิ้มล่าเริงเหลือเกินน่ะ อืมพ่อยายไหมเขาไปเห็นได้ยังไงอ่ะ เขาจะมารู้เรื่องรู้ราวอะไรฉันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่อีไหมคนเดียวนะลูกนะ ชาวบ้านร้านค้าในตลาดก็เห็นกันเยอะเลย ต่างคนก็ต่างมาเล่าให้พ่อฟังเยอะแยะมากมายหลายเหตุการณ์เหลือเกินนะแอน แอน ลูกพ่ออย่ามัวแต่ปฏิเสธเรื่องราว แก้ตัวน้ำขุ่นๆอยู่เลย ไอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราวเยอะแยะมากมายแล้วแอน แอน ถ้าไม่เห็นแก่หน้าพ่อ แอนก็เห็นแก่ตัวเองเถอะนะลูกนะ เป็นผู้หญิงยิงเรือ จะมาทำตัวร่อนไปแรดมาอย่างเงี้ย พ่อว่ามันดูไม่ดีนะลูกนะ โธ่เอ้ยพ่อ ฉันจะทำอะไรเสื่อมเสียนักหนาเนี่ย ลูกผัวฉันก็ยังไม่มีฉันจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของฉัน แล้วอีพวกอีแก่แถวตลาดแถวร้านค้าที่มันนินทาฉันให้พ่อฟังอ่ะอีพวกนี้มันอิจฉาฉันนะสิพ่อ แล้วไอ้พวกนี้มันจะอิจฉาแอนเรื่องอะไรอ่ะ ก็ต้องอิจฉาสิก็พวกมันน่ะแก่กันทุกคนแล้วอ่ะไม่ได้สาวไม่ได้สวยไม่ได้นมใหญ่เหมือนแอนนี่อีพวกแก่หนังหยาบพวกนั้นน่ะคงไม่มีใครเอาไปแกงกินแล้วอ่ะมันถึงได้นินทาแอนมันอิจฉาแอนนะจ๊ะพ่อ โธ่เอ้ยแอน คนอื่นเขาหวังดีนะลูกนะเขาถึงได้มาบอกพ่อ เอาละ ถ้าอย่างนั้นถ้าแอนยืนกรานขนาดนี้ ไอ้สันเนี่ย มันจีบแอนมานานหรือยังลูก ก็นานแล้วนะจ๊ะพ่อจีบแอนมาก็จะขวบปีแล้วว่า อืมแล้วฐานะทางบ้านไอ้สันเป็นยังไงบ้างอ่ะ พ่อแม่พี่สันก็ทำไร่ทำนาเหมือนกับผู้คนทั่วไปในหมู่บ้านเลยจ้ะพ่อ ส่วนพี่สันน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเป็นเด็กแว้นจ้ะขับรถแว้นไปแว้นมาเท่เหลือเกินนะแอปแป้ฉันชอบจ้ะพ่อ โถเอ้ยปฏิกี ทำไมลูกพ่อถึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ย แล้วแอนรักไอ้สันมันหรือเปล่าวะลูก รักสิจ้ะพ่อฉันหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องเป็นเมียพี่สันเขาให้ได้อ่ะจะต้องตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเกิดว่ายังรักกันดีอยู่ฉันก็อยากจะให้พี่สันน่ะมาสู่ขอฉันให้ถูกต้องตามประเพณีนะจ๊ะพ่อ <laughs> โอ้ แหลดจริงๆเลยแอนเอ้ย แล้วนี่พ่อถามอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าล่ะลูก อะไรจ๊ะพ่อ ตกแต่งกันไปแล้วเนี่ย จะทำมาหากินอะไรกันน่ะ แอนลูกสาวพ่อก็อายุสิบเจ็ดปี ไอ้สันอายุเท่าไหร่ลูก พี่สันก็สิบแปดไงจ๊ะพ่อ โอ้สิบแปดปี อืมพ่อแม่ทำไร่ทำนา ไอ้สันมันก็ช่วยเหลือดีใช่หรือเปล่าจ๊ะแอนลูกพ่อ ไม่จ้ะพ่อพี่สันเขาไม่ทำอะไรเลยหนูก็บอกแล้วไงพี่สันเขาเป็นเด็กแว้นถูกใจหนูเหลือเกินน่ะใส่กางเกงเจเจรองเท้าหูหนีบอะแอปแป้ปฏิแก๊สเท่เหลือเกินนะพ่อ อืมแม่เอาละลูก อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไอ้สันมันจะตกแต่งลูกสาวพ่อ ก็บอกให้พ่อแม่มันมาสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณีก็แล้วกัน อุ๊ยทำไมพ่อถึงใจดีกับฉันเหลือเกินน่ะ ก็ต้องใจดีสิลูก ถึงไอ้สันมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายที่แอนรัก ดีกว่าให้แอนล่อนไปแลดมาคนนั้นเอาไปที คนนี้เอาไปที แบบเนี้ยพ่อยิ่งทำใจไม่ได้ จับพัดจับผูชะดีชะร้ายจะท้องไส้เอาเผลอๆจะหาพ่อของลูกไม่ได้ด้วยอ่ะ เอ้ยพ่อพูดอะไรเนี่ยพ่อดูถูกแอนเหลือเกินน่ะ ถึงแอนจะไปกับใครอ่ะแต่แอนก็ใส่ถุงอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะพ่อแอนไม่เคยไปกับใครเลยแอนยังซิงจ้ะ เออกูเชื่อมึงว่ามึงซิงอ่ะอีแอน ถ้าอย่างนั้นก็หมดธุระละ บอกไอ้สันอย่างที่พ่อบอกก็แล้วกัน จ้ะพ่อขอบใจมากๆนะจ๊ะ หลังจากนั้นแอนก็ดีใจสุดชีวิตเธอขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาไอ้สันถึงที่บ้าน พอไปถึงที่บ้านก็พบว่าพ่อแม่ของไอ้สันกำลังทำกับข้าวกันอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าแอนรีบเร่งหรือเพราะเธอเป็นคนที่ไม่มีมารยาทก็ไม่อาจจะทราบได้ครับ ทั้งๆที่เห็นพ่อแม่ของไอ้สันนั่งอยู่ แอนก็ไม่สนอีร้างข้างอีเรือเดินข้ามหัวข้ามหางพ่อแม่ไอ้สันเธอมุ่งตรงเข้าไปที่ห้องของไอ้สันทันที พี่สันทำอะไรอยู่วะ และในขณะที่น้องแอนเปิดประตูเข้าไปไอ้สันก็สะดุ้งตกใจสุดชีวิต มันคิดว่าตำรวจบุกเข้ามา เพราะในขณะนี้ไอ้สันกำลังดูดไม้อยู่ปากก็คาบหลอดดูดส่วนมือก็ถือฟอยล์ดูดยาม้าอยู่นั่นเอง โถ่เอ้ยน้องแอน พี่ตกใจหมดเลยเนี่ยนึกว่าตำรวจโอ้ยตกใจหมดดูสิขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลยเนี่ยหืมพี่สันพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าเกลียดเหลือเกินแล้วดูเสร็จหรือยังเนี่ย ยังเหลืออีกครึ่งตัว แอนนั่งรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่จะดูดให้เสร็จเดี๋ยวค่อยคุยธุระกันก็แล้วกันนะ จ้ะพี่สัน หลังจากนั้นแอนก็ไปนั่งรอไอ้สันอยู่บนที่นอนส่วนไอ้สันก็ก้มหน้าก้มตาดูดยาม้าที่เหลืออยู่จนหมด ว่าไงแอน แอนมีธุระอะไรจะสปีกกับพี่เหรอ พี่สันฉันดีใจเหลือเกินน่ะพ่อฉันอนุญาตให้พี่อ่ะพาคุณพ่อคุณแม่ของพี่อ่ะไปสู่ขอฉันให้ถูกต้องตามประเพณีแล้วนะจ๊ะพี่สัน พี่สันดีใจเปล่าเนี่ยหุยดีใจมากเลยอ่ะในที่สุดพี่อ่ะก็จะได้มีเมียเป็นตัวเป็นตนสักที ดีใจเหลือเกินนะจ๊ะน้องแอน ไปะ เดี๋ยวเราลงไปหาแม่พี่กันดีกว่านะเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่พี่ฟังดีหรือเปล่าจ๊ะน้องแอน จ้ะพี่สัน หลังจากนั้นไอ้สันก็ได้พาน้องแอนเดินลงมาหาแม่ที่ทำกับข้าวอยู่ในครัว แม่แม่ แม่ทำอะไรอยู่วะ ทำกับข้าวอยู่ แม่เลิกทำสักเดี๋ยวสิ ฉันมีเรื่องสำคัญนะจะคุยแม่ฟังอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะเอาเอาเอาได้ได้ไปเดี๋ยวไปคุยกันที่ใต้ต้นไม้ก็แล้วกันนะลูกนะ จ้ะคุณแม่ ว่าไงสัน มึงมีธุระอะไรจะคุยกับแม่ตาลีตาเหลือกวิ่งไปแม่ทำกับข้าวอยู่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย แม่ น้องแอนน่ะนี่ไง ที่มาบ้านเราบ่อยๆอ่ะ อืมอีนี่กูเห็นมันมาบ้านแต่ละครั้งอ่ะมันไม่เคยยกมือไหว้กูเลยแล้วนี่มีอะไรอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ สวัสดีค่ะคุณแม่ น้องแอนเป็นแฟนของพี่สันนะคะคุณแม่แต่ว่าต่อไปแอนน่ะจะต้องมาอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าพ่อของแอนน่ะยกแอนให้พี่สันแล้วนะคะคุณแม่ เอ้ยมึงพูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ยหาสัน มึงอธิบายให้แม่ฟังสักเดี๋ยวที่ให้อีหนูมึงอ่ะหยุดแรดสักเดี๋ยวเหอะนะกูขอคุยกับลูกกูก่อน โธ่แม่ แม่อย่าพูดอย่างนี้กับว่าที่เมียฉันสิ อะไรนะ ว่าที่อะไรมึงไงสัน ก็ว่าที่เมียฉันยังไงล่ะจ๊ะแม่ น้องแอนเนี่ยว่าที่เมียฉันนะแม่นะ อืมแล้วพ่อแม่เขาว่ายังไงอ่ะตกลงจะให้มันมาอยู่กับมึงที่บ้านนี้เลยเหรอหรือว่าต้องตกต้องแต่งกันซะก่อนนะสัน ตกแต่งกันซะก่อนสิแม่แม่ เงินทองเราก็พอมีอยู่ว่ะฉันรู้นะว่าปีเนี่ยแม่กับพ่อขายข้าวได้เยอะ ได้ตั้งหลายหมื่นบาทอะแม่แบ่งให้ฉันไปแต่งเมียมั่งสิ อืมอีหนูแล้วพ่อมึงอ่ะจะเอาสินสอดเท่าไหร่วะเนี่ย ก็แล้วแต่คุณแม่นะจ๊ะคุณแม่คุณแม่ไปคุยกับคุณพ่อของแอนได้เลยจ้าคุณพ่อของน้องแอนน่ะแกว่าง่ายนะจ๊ะแม่ เท่าไหร่พ่อก็คงจะให้หรอกจ้า เอาอีนี่อยู่ดีๆก็พูดดีซะหายปกติมาบ้านกูไม่เคยคุยกับกูเลยจะจับลูกชายกูทำผัวพูดดีซะฉิบอย่างนั้นนะมึงฮะ โธ่คุณแม่จริงๆแล้วแอนเป็นคนดีอะคุณแม่คะแม่ไปขอแอนกับพ่อให้ถูกต้องตามประเพณีนะคะ แล้วแอนจะมาอยู่ที่นี่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแทนคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ จะปัดกวาดเช็ดถู จะซักเสื้อซักผ้างานบ้านทุกสิ่งอย่างแอนจะทำให้แอนจะช่วยคุณแม่ทุกอย่างเลยคุณแม่ไปขอแอนกับคุณพ่อนะคะ แล้วมึงว่าไงอะสัน ก็ต้องเอาอย่างที่น้องแอนเขาว่าสิแม่ ฉันน่ะไม่อยากจะบอกแม่หรอก มันหลายครั้งหลายคราวหลายเรื่องหลายอย่างด้วย ได้น้องแอนมาอยู่ที่บ้านน่ะฉันดีใจนะแม่นะ ดีใจยังไงอะ ฉันบอกแม่ตรงๆเลยนะ ทุกครั้งอะที่ฉันไปเที่ยวกับน้องแอนน่ะฉันก็อยากจะกระดุยน้องแอนนะแม่ <laughs> ไอ้ไอ้ลามกทำไมอะมึงจะกระดุยแอนนะทำไมอะ ก็ฉันอยากทุกครั้งอ่ะโน่นแน่ฉันก็ต้องไปที่หัวไร่ปลายนาแอบไปซุ่มไปไม่ให้เจ้าของไร่เจ้าของสวนเขาเห็นนะแม่ บางทีเขามาเขาไล่ตะเพิดเอาอ่ะฉันก็ตกใจอ่ะ แม่บางทีฉุกเฉินน่ะฉันก็ต้องพาน้องแอนไปที่ใต้สะพานน่ะ บางทีก็เจองูเจอตะขาบเจอแมงป่องอ่ะอันตรายเหลือเกินเนี่ยแม่รู้ถึงความลำบากของฉันกับน้องแอนแล้วอ่ะ แม่ไปขอน้องแอนให้ฉันเถอะฉันจะได้พาน้องแอนมาอยู่ที่บ้านอยากซวบเมื่อไหร่อยากกระดุยเมื่อไหร่อ่ะฉันก็จะจัดในห้องนี้เลย <laughs> นะแม่นะ <laughs> ไปขอให้ฉันทีอ่ะ โถ่เอ้ยไอ้สันมึงนี่หน่อยเอาเอาแต่มึงต้องรับปากแม่นะมึงได้เมียแล้วอ่ะมึงต้องตั้งอกตั้งใจทำมาหากินน่ะ อย่าให้มันเสียรู้หรือเปล่าไอ้สัน ได้จ้ะแม่ ถ้าแม่ทำให้ฉันได้ แม่ขออะไรฉันฉันก็ให้แม่ทั้งนั้นน่ะ ต่อไปที่ไร่ที่นา ฉันน่ะจะดูแลแทนพ่อแทนแม่เอง พ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะ เอา ถ้ามึงรับปากอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปขอให้ หลังจากนั้นวันต่อมาพ่อแม่ของไอ้สันก็ทำตามที่แกสองคนได้พูดเอาไว้ แกเดินทางไปหาพ่อแม่ของแอนที่บ้าน พร้อมกับสู่ขอแอนถูกต้องตามประเพณี หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นานแอนกับสันก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือกันเป็นงานแต่งเล็กๆครับมีเพียงญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเองที่มาร่วมงาน แอนกับสันดีใจมากถึงแม้ว่างานแต่งของเขาทั้งคู่จะเป็นงานแต่งเล็กๆแต่มันก็ถูกต้องตามประเพณี หลังจากที่แอนแต่งงานกับสันแล้วเขาก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านของสันเพราะว่าพ่อของแอนไม่ให้ไอ้สันมาอยู่ที่บ้านของแกนั่นเอง นี่พ่อมึง ทำไมถึงให้แอนลูกเราไปอยู่ที่บ้านไอ้สันน่ะ ทำไมถึงไม่เอาไอ้สันมาอยู่ที่บ้านเราจะได้ช่วยเราทำไร่ทำนาช่วยลดต้นทุนลดค่าแรงแรงงานคนได้ด้วยนะพ่อมึงนะ ไม่เอาหรอกแม่มึง ให้อีแอนลูกรักของเราไปอยู่ที่บ้านไอ้สันนั่นเลยดีแล้ว ฉันน่ะไม่มั่นใจหรอกเด็กสองคนเนี้ยอายุมันน้อยเหลือเกิน ลูกสาวเราก็แรดแรด แรดผิดมนุษย์มนา ผู้ชายหลายๆคนในหมู่บ้านน่ะลูกสาวเราก็ทำการ take care เป็นที่เรียบร้อยไปหลายคนแล้วเนี่ย ผู้คนเขาพูดกันขมหูเลยทีเดียว เยอะแยะมากมายหลายต่อหลายราย ไอ้สันคนเนี่ย พ่อว่าก็คงจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นานหรอก เด็กทั้งคู่ อีกอย่างหนึ่งตัวไอ้สันเองอ่ะ ผู้ใหญ่ดำก็เล่าให้พ่อฟังว่ามันน่ะดูดม้าด้วย เมื่อสองสามเดือนที่แล้วเนี่ย ฝ่ายปกครองเขาก็สืบทราบมาว่าไอ้สันเนี่ยดูดม้าด้วย ตามตะครุบไล่จับมันอยู่นานสองนานก็จับไม่ได้ ตอนมันอยู่ก็ไม่สามารถจับได้คาหลักฐานเลย ฝ่ายปกครองก็ต้องปล่อยมันให้เป็นอยู่อย่างเงี้ย แต่พ่อว่าไม่นานน่ะไอ้สันเนี่ยอาจจะติดคุกก็ได้ หรือว่าถ้าหากไม่ติดคุก ก็อาจจะเลิกกับอีแอนลูกสาวของเรา หลังจากนั้นอีแอนก็ต้องระเห็จกลับมาอยู่กับเราอะ ทีเนี้ยบทเรียนที่อยู่กับไอ้สันน่ะมันก็จะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงให้ลูกสาวเรา บางครั้งอ่ะเราสองคนผัวเมียตักเตือนลูกไม่ได้มันก็จริง เราก็ต้องปล่อยให้ลูกของเราอ่ะ ไปผจญโชคไปเจอกับโชคชะตาที่มันสร้างขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง ผิดถูกก็ต้องให้มันรับผิดชอบชีวิตของมันนะแม่มึงนะ เนี่ยขออย่างเดียวอย่าให้ท้องกลับมาอย่าให้ติดคุกตามไอ้สันก็แค่นั้นนะ โธ่เอ้ยพ่อพูดอย่างเงี้ยอันตรายเหลือเกินเนี่ย เอาเถอะหน้าข้าก็แค่คิดตามเรื่องตามราว คิดอย่างที่ชาวบ้านหลายๆคนคิดอ่ะ คนอื่นรู้ยังน้อยกว่าที่เรารู้เยอะนักนะแม่มึงนะ ลูกสาวของเราอ่ะ พ่อว่า ถ้าหากว่าได้รับประสบการณ์เรื่องนี้เต็มๆ ประสบการณ์แห่งการสูญเสียประสบการณ์เฉียดตายหรือประสบการณ์ที่ต้องแลกด้วยอนาคตของตัวเองอ่ะ บางทีลูกสาวของเราอ่ะอาจจะคิดได้ก็ได้นะแม่มึงนะ จ้าพี่หวัง แต่แล้วหลังจากที่น้องแอนย้ายไปอยู่ที่บ้านของไอ้สัน ก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่ลุงหวังกับเมียของแกคิดเอาไว้ครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าหลังจากที่แอนไปอยู่ที่บ้านผัว ปรากฏว่าแอนก็เริ่มเปลี่ยนไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ ส่วนไอ้สันเมื่อก่อนที่ดูดยาบ้าดูดยาม้าติดยาเสพติดทุกชนิดเงินทองมีอยู่เท่าไหร่ไอ้สันก็เอาไปใช้กับอบายมุขจนหมดสิ้น แต่หลังจากที่สันพาแอนมาอยู่ที่บ้าน ไอ้สันก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันครับ ไอ้สันสู้อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมัธยัสถ์ไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยแถมยังรู้จักทำงานทำนาทำไร่แทนพ่อแม่ไม่ให้พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างที่มันเคยพูดเอาไว้อีกด้วย พฤติกรรมของน้องแอนและไอ้สันนั้นอยู่นอกเหนือความคาดหมายของพ่อแม่ของไอ้สันมาก มีเพียงอย่างเดียว ที่พ่อแม่ของไอ้สันคิดไว้แล้วก็คิดไม่ผิดด้วย นั่นก็คือกิจกรรมเรื่องอย่างว่าของแอนและไอ้สัน ทุกๆค่ำคืนไอ้สันกับน้องแอนจะต้องทำอะไรอย่างว่ากันอย่างหนักหน่วงและรุนแรง บทรักอันแสนเผ็ดร้อนสร้างความปวดหัวน่ารำคาญให้กับพ่อแม่ไอ้สันเป็นอย่างมาก สันลูก เบาๆหน่อยสิมันค่ำมืดดึกดื่นแล้วเนี่ยมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ มึงอยู่กันมาตั้งนานแล้วเนี่ยมึงกระดุยกันไม่เว้นแต่ละวันเลยอะวันละสองรอบสามรอบอะลูก ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เก็บเรี่ยวแรงไว้ทำมาหากินมั่งเลยหรือไงอะหาสารแอนบอกให้ผัวมึงพักนะลูกนะ จ้ะแม่ แม่แม่ไม่ต้องห้ามฉัน ฉันกับน้องแอนเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยเอาเถอะนะแม่ฉันรับปากแม่แล้วว่าว่าฉันจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินส่วนเรื่องของฉันกับน้องแอนน่ะมันเป็นความสุขของคู่ผัวตัวเมียแม่อย่าสนใจเลยนะแม่แก่แล้วว่า เอาเอาก็ได้ มึงรับปากกูแล้วมึงจะขยันขันแข็งอ่ะเอาเอาแล้วแต่มึงอ่ะมีกำลังเท่าไหร่ก็ใส่ไม่ต้องยั้งเลยสารลูก จ้ะแม่เดี๋ยวฉันจะ take care ให้ดังสนั่นเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> กิจกรรมเป็นแบบนี้แทบทุกวันครับกิจกรรมของไอ้สันและน้องแอนกิจกรรมทำเรื่องอย่างว่า หนึ่งวันมันสองคนผัวเมียสามารถทำได้ถึงสองครั้งหรือสามครั้งเลยทีเดียวไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าและไม่รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรแต่ประการใดเลย จากวันเป็นเดือนจากเดือนก็กลายเป็นปีพฤติกรรมความรักที่ไอ้สันมีต่อแอนก็ยังคงเป็นอยู่แบบนี้ไม่มีวันเสื่อมคลายเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าดีใจกับไอ้สันและน้องแอนเป็นอย่างมาก ก็คือหลังจากที่สันกับแอนอยู่กินกันมาหลายปีก็ปรากฏว่าตั้งแต่วันแรกที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันทั้งสองคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน แถมเรื่องที่น้องแอนเมื่อก่อนเป็นผู้หญิงที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงเปลี่ยนผู้ชายแต่ละเดือนแทบไม่ซ้ำหน้ากัน หลังจากที่มีไอ้สันแล้วเธอก็ปรับปรุงตัวเองไม่มีนิสัยเจ้าชู้ประตูดินหลงเหลืออีกเลย ส่วนไอ้สันจากเด็กแว้นติดยาบ้ามันก็เลิกร้างห่างราจากยาเสพติดทุกชนิด มันตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทองเพื่อสร้างอนาคตกับน้องแอนหญิงสาวที่มันรักสุดหัวใจ บรรดาชาวบ้านทุกคนที่เมื่อก่อนรู้เรื่องราวของน้องแอนและไอ้สันต่างงงเป็นไก่ตาแตกไปพร้อมๆกันเพราะไม่คิดว่าผู้หญิงที่แสนเจ้าชู้อย่างน้องแอน และผู้ชายที่ติดยาเสพติดเป็นเด็กแว้นกระจอกกระจอกทำตัวเก็บมเรเกเรขับรถแว้นไปแว้นมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแทบไม่เว้นแต่ละวันอย่างไอ้สัน จะสามารถปรับปรุงตัวเองได้ จนวันหนึ่งลุงหวังพ่อของน้องแอน ด้วยความที่ทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายปีแล้ว ลุงหวังแกอยากจะรู้ความจริง ว่าเหตุผลกลใดทำไมไอ้สันกับน้องแอนถึงสามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้นานถึงเพียงนี้ ซึ่งวันนั้นเองไอ้สันกับน้องแอนก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนลุงหวังที่บ้าน ลุงหวังจึงได้เอ่ยปากถามกับไอ้สัน นี่สัน พ่อถามอะไรสักอย่างสิลูก อะไรครับพ่อ อืมเมื่อก่อนน่ะมึงติดยาม้านี่จริงหรือเปล่าลูกจริงสิครับพ่อผมติดจริงๆครับ แล้วมึงเลิกได้ไงอ่ะ ก็ที่เลิกได้ก็เพราะน้องแอนนี่ไงล่ะครับ หืม เลิกได้เพราะอีแอนนี่นะลูก ใช่ครับพ่อเมื่อก่อนน่ะผมบอกตรงๆเลยว่าแรงบันดาลใจผมไม่มีอ่ะ แต่หลังจากที่ผมอ่ะมีน้องแอนเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะผมก็รู้ตัวผมรักน้องแอนนะครับพ่อ ผมอ่ะอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับน้องแอนให้มีความสุข ถ้าน้องแอนเขาเลือกผมแล้วอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะให้แอนลำบากครับ ถ้าเกิดว่าผมยังมัวแต่ดูดม้ายังมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุขแบบเนี้ยไม่นานผมกับแอนก็ต้องเลิกกันนะพ่อ สู้ผมปรับปรุงตัวเองซะตั้งแต่วันเนี้ย โอกาสที่ผมกับแอนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไปอ่ะมันก็ต้องมีมากขึ้นใช่หรือเปล่าล่ะครับพ่อ โอ้ไอ้สัน เอ็งนี่ไม่ธรรมดาเลยลูกคิดง่ายๆแต่นี่แหละคือความคิดที่ถูกต้อง ผู้ชายหลายๆคนน่ะคิดไม่ได้อย่างเอ็งนะลูกนะ ใช่จ้ะพ่อพี่สันนะเขาเป็นคนดีอ่ะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องที่ฉันเคยแลดอ่ะพี่สันเขาก็รู้มาตลอดนะจ๊ะพ่อ ฉันก็เลยให้เกียรติพี่สันน่ะเมื่อก่อนน่ะฉันอาจจะเป็นคนไม่ดีอ่ะแต่ทุกวันนี้ฉันมีพี่สันเป็นที่พึ่งมีพี่สันเป็นหัวใจให้ฉันแล้วอ่ะ ฉันน่ะก็ไม่อยากจะไปหาใครอีกแล้วละจ๊ะพ่อ ใช่ครับพ่ออีกอย่างนึงอ่ะทุกวันเนี่ยผมก็ยังจัดให้น้องแอนวันละสองสามดอกเลยครับ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> โอ้อย่างนี้นี่เองเหรอ ต่างฝ่ายก็ต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากันอืมมันเป็นเรื่องที่ฟังดูง่ายๆแต่พ่อไม่คิดเลยว่าแอนกับสันจะทำได้ อืมเอาละ พ่อสบายใจแล้ว พ่อขอโทษด้วยนะสัน เมื่อก่อนน่ะ พ่อเคยสบประมาทสันเอาไว้ ว่าไอเด็กติดม้าเด็กแว้นอย่างสันน่ะคงอยู่กับแอนได้ไม่นานหรอกพ่อขอโทษด้วยนะลูกนะ ครับพ่อไม่เป็นไรหรอกครับพ่อมีสิทธิ์เข้าใจผิดได้แต่ผมอ่ะ ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองให้พ่อยอมรับได้เช่นเดียวกันนะครับอืมเอาอย่างนี้ เอ่อที่ทางบ้านช่อง ที่อยู่ที่ทำกินทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะทำพินัยกรรมเอาไว้ให้สันกับแอนก็แล้วกันนะลูกนะ หมดพ่อไปแล้วก็มาเอาไปได้เลยทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพ่อ พ่อมอบให้สันกับแอนเป็นคนดูแล เพียงเท่านี้ พ่อก็รู้แล้วว่า เราทั้งสองคนน่ะรักกันจริงๆและจะสามารถพากันไปได้ตลอดรอดฝั่งด้วยนะลูกนะ ครับพ่อขอบคุณพ่อมากๆนะครับ แอนขอบคุณพ่อมากๆนะคะที่เข้าใจเราสองคนนะ เอาละโอเคลูกขอให้มีความสุขกันมากๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ